ในคอมพิวเตอร์เวลาเราลบอะไรไป มันก็จะหายไปเลยตลอดกาล ในการทำแบบนั้นคอมพิวเตอร์จะพึ่งสิ่งที่เรียกว่าภาษาไบนารีซึ่งประกอบด้วยเลข 0 และเลข 1 ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์ แต่อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างอื่นก็ใช้มันด้วย เช่น เครื่องคิดเลข สมาร์ทโฟน และแม้แต่เครื่องทำกาแฟหรือไมโครเวฟ แต่เซตตัวเลขนี้ต้องถูกเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง ถึงได้มีสื่อแม่เหล็กเข้ามามีบทบาท หรือเรียกง่ายๆว่าฮาร์ดไดรฟ์ขั้วลบและขั้วบวกของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ สามารถเปลี่ยนข้อมูลไฟฟ้าให้เป็นแบบที่เราจับต้องได้ เลขหนึ่งในภาษาไบนารีแสดงถึงสัญญาณที่ active อยู่ และเลขศูนย์ทำให้มันหยุด วิธีนี้ทำให้ข้อมูลเซฟไว้ได้นานเท่าที่เราต้องการ โดยไม่ต้องมีไฟฟ้าก็ได้ ฮาร์ดไดรฟ์ไม่จำเป็นต้องอยู่ในอุปกรณ์ก็ได้ อาจจะเป็น CD Flash Drive หรือ External Hard Drive เพราะฉะนั้นอะไรที่คุณต้องการลบก็ถูกเก็บไว้ในรูปแบบสัญญาณไฟฟ้าอยู่แล้ว เวลาเรากด delete มันจะไปที่ Recycle Bin หรือถังขยะก่อน แต่มันไม่ได้หายไปตลอดกาล ไฟล์จะเปลี่ยนที่ไปอีกโฟลเดอร์ที่เราสามารถกู้คืนได้ คุณอยู่ที่ปาร์ตี้และตัดสินใจว่าจะไปคุยกับคนอื่น แต่ดันสะดุดบาร์ของว่างและน้ำก็หกใส่ตัว ทุกคนหัวเราะเยาะกันหมด เรากด undo หรือ delete ไม่ได้ คุณก็ต้องอยู่กับความทรงจำนี้ไปตลอดชีวิต ในกรณีของคอมพิวเตอร์ คุณจะเปิดฝาถังขยะรีไซเคิลแล้วลบสิ่งที่ต้องการ และมันก็จะหายไปตลอดกาล คอมพิวเตอร์จะย้ายตัวอ้างอิงของไฟล์ในฮาร์ดไดรฟ์ และพอมันถูกย้ายออกไป คอมก็จะไม่สามารถตรวจหาได้ว่ามันเกิดขึ้นตรงไหน ซึ่งนั่นแปลว่ามีที่ว่างให้ข้อมูลใหม่ไปอยู่แทนที่ได้ ดังนั้นถ้าเราอยู่ที่ปาร์ตี้แล้วเกิดสะดุด เราก็สามารถ overwrite ไฟล์ทั้งหมดด้วยเหตุการณ์ใหม่ได้ จะได้ไม่มีใครจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้น และมันทำได้ซ้ำแล้วซ้ำอีก เพิ่มเติมเหตุการณ์เข้าไปเรื่อยๆ แหมซุ่มซ่ามจริงเรา แรม ไม่ใช่ค้างขึ้นข้างแรม แต่มันเป็นคำย่อของ Random Access Memory เป็น Memory หลักในคอมของเราที่ทำให้ทุกอย่างทำงานได้ เวลาไปดูสเปคของโทรศัพท์เครื่องใหม่ คุณเลยคิดว่าเครื่องจะเร็วปรูดปราด เพราะว่ามีพื้นที่เยอะ แต่พื้นที่เยอะไม่ได้แปลว่าจะทำให้มันทำงานได้เร็วเสมอไป การดับเบิลคลิกบนโปรแกรมหรือเอกสาร ลาก ปล่อย และพิมพ์ ทุกงานในคอมพิวเตอร์ใช้แรมทั้งสิ้น ลองนึกภาพว่ามันเป็นทักษะมอเตอร์แบบพื้นฐาน สมองเราจะเก็บความจำได้เหมือนตอนจำได้ว่าเราสะดุดต่อหน้าคนอื่นนั่นแหละ โอ๊ย แรมเป็นเหมือนการรู้ตัวว่าต้องป้องกันหัวเราไว้ เวลามีอะไรหล่นใส่หัวเรา มันเข้าถึงได้เร็ว และไม่ต้องผ่านกระบวนการมากมาย ถ้าเราแรมต่ำแค่2 กิกะไบต์ มันก็มากพอที่จะทำงานใน Excel และเขียนเอกสารหรืออีเมลได้ แต่จะให้มาตัดต่อวิดีโอ 4K และ render ด้วยความละเอียดสูงสุดก็คงไม่ไหว ดังนั้นถ้าอุปกรณ์คุณทำงานช้าและต้องทำงานกับไฟล์ใหญ่ๆ ลองอัปเกรดแรมดู การทำงานปกติจะเร็วขึ้นมาก และทุกอย่างก็จะเสร็จเร็วขึ้นอย่างชัดเจน คราวนี้ทั้งปาร์ตี้ก็สุดเหวี่ยงแล้ว มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมาเต็มไปหมด แล้วก็โยนอาหารไปทั่ว คอมพิวเตอร์อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ต้องทำงานทุกอย่างพร้อมกัน หรืออาจจะติดไวรัสหรือมาแวร์ได้ ในกรณีนี้คอมพิวเตอร์จะช้าอืดทั้งระบบ จนคุณอยากจะโยนมันทิ้งออกนอกหน้าต่าง อย่าทำนะ ฉันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ การ reformat คอมพิวเตอร์เป็นการลบไฟล์ทั้งหมด และกู้โปรแกรมพื้นฐานที่มากับระบบปฏิบัติการให้กลับไปสู่การตั้งค่าเดิม เป็นการ format ฮาร์ดไดรฟ์ของเรา ซึ่งถ้าใช้มือกด clean ก็คงใช้เวลานานมาก ให้หา flash drive หรือ hard disk เตรียมไว้ให้พร้อมก่อนจะทำอะไรที่แก้ไขกลับมาไม่ได้ ถ้า format ระบบไปแล้วจะไม่มีอะไรกู้กลับมาได้เลย นั่นแหละ ทีนี้เราก็กำจัดแขกที่ไม่ต้องการและความยุ่งเหยิงออกไปได้แล้ว เราก็จะกลับไปที่การตั้งค่าเดิมจากโรงงาน มีเพลงปกติ มีขนม มีคนดีๆ คุณไม่สะดุดและไม่กลายเป็นมีมให้คนอื่นล้อแล้ว Defragmentation หรือการจัดเรียงข้อมูลเป็นวิธีการจัดระเบียบฮาร์ดไดรฟ์ที่อยู่กระจัดกระจายให้มาอยู่ด้วยกัน อะไรที่ยุ่งเหยิงก็จะถูกจัดให้กลับมาเข้าที่ ดูเป็นระเบียบและสะอาดสะอ้าน หลายคนประเมินอุปกรณ์ของตัวเองผิดไป ถึงขั้นไป reformat หรือซื้อเครื่องใหม่เลย ทั้งๆที่แค่จัดเรียงข้อมูลก็ได้แล้ว ถ้าในปาร์ตี้มีคนเยอะเกินไป การจัดเรียงข้อมูลก็คือการจ้างคนมาทำความสะอาดและจัดงานใหม่ทั้งหมด ถ้าเคาน์เตอร์ของว่างมีแต่เกม และมือถือของทุกคนวางเกะกะเต็มไปหมด คนทำความสะอาดก็จะจัดวางใหม่ให้เป็นระเบียบ แล้วทุกคนก็จะหยิบของที่ต้องการได้ง่าย การจัดเรียงข้อมูลฮาร์ดดิสก์เอาไว้เวลาที่ไฟล์แตกกระจายไปอยู่หลายที่ให้มาจัดรวมกันอยู่ในดิสก์เดียว เพราะว่าไฟล์หลายไฟล์มักจะถูกเขียนทับ ถูกลบ หรือ resize นี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และมันจะยิ่งแยกเข้าไปอีกเมื่อไฟล์กระจายไปอยู่ต่างที่กัน หลายคนคิดว่าระบบปฏิบัติการต้องการการอัปเดต หรือมีไวรัสบางตัวอยู่ในดิสก์ แต่พอเอามาเทียบกับแรมและ CPU ดิสก์คือสิ่งที่อ่อนแอที่สุด ลองคิดว่าคอมพิวเตอร์ของเราเป็นเหมือนที่เก็บน้ำขนาดใหญ่ และดิสก์เป็นเหมือนก๊อกปล่อยน้ำอันเล็กๆ เมื่อก๊อกอุดตัน น้ำก็จะไหลออกมาไม่สะดวก นอกจากจะทำให้การทำงานช้าลงแล้ว ข้อมูลที่กระจัดกระจายจะทำให้อ่านหรือเขียนไฟล์ได้ช้า สแกนไวรัสก็ช้า และใช้เวลาในการบูตมากขึ้น วิธีง่ายๆในการแก้ปัญหานี้ก็คือการจัดเรียงไฟล์ของเรา แต่ถ้ามันยุ่งยากไปจะดาวน์โหลดโปรแกรมมาทำงานให้ก็ได้ ชอบเลยแบบนี้ เมื่อระบบเราจัดเรียงดีแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่ามันทำงานได้ดีเหมือนใหม่อีกครั้ง คลื่นวิทยุกับอุปกรณ์ต่างๆ มีอะไรที่เหมือนกัน ถูกต้อง มีบลูทูธ มันทำงานโดยการจับคู่อุปกรณ์ 2 อัน เช่น คีย์บอร์ดหรือหูฟัง เข้ากับโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์ โดยไม่ให้มีอะไรมารบกวนในระยะใดระยะหนึ่ง ซึ่งไม่เหมือนกับ Wi-Fi router ที่ต่อกับอินเทอร์เน็ตโดยตรง บลูทูธทำงานด้วยการส่ง traffic จากอุปกรณ์เครื่องหนึ่งไปอีกเครื่องหนึ่ง โดยไม่มีคนที่สามมาเกี่ยว ทำให้ connect ได้ดีและเสถียร รวมทั้งไม่กินพลังงานแบต ทำให้ใช้แบตได้นานขึ้น และด้วยคลื่นวิทยุที่ทำงานได้ดีนี้ อุปกรณ์อื่นๆ เช่น ประตูโรงรถแบบใช้รีโมท โทรศัพท์ไร้สาย และเบบี้มอนิเตอร์จะไม่มารบกวนกันเอง ถ้ามันรบกวนกัน บ้านของคุณจะดูเหมือนถูกหุ่นยนต์ยึดไปแล้ว ระวังหุ่นยนต์มาแล้ว เดี๋ยวนี้เราเอาคอมพิวเตอร์ใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายๆ ใช้แล้ว สมาร์ทโฟนคือคอมย่อส่วนดีๆนี่เอง แต่คอมพิวเตอร์เครื่องแรกนี้ใหญ่เท่าห้องเลย มันถูกสร้างมาเพื่อแก้ไขปัญหาระบบมากกว่าเอามาใช้เพื่อความสนุก อย่างการเล่นเกม ดู YouTube และเล่นโซเชียลมีเดีย หนึ่งในวิธีแรก ๆ ที่เอาไว้ป้อนข้อมูลคือ Punch Card เป็นเหมือน binary code ที่ใช้เลข 0 เลข 1 อ่านสัญญาณไฟฟ้าเหมือนกัน ระบบ Punch Card เป็นกระดาษที่ถูกเจาะรูไว้ มีทั้งแบบทำด้วยมือหรือใช้เครื่องทำ แล้วสอดการ์ดเข้าไปในตัวอ่านการ์ดที่เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ โดยเครื่องจะอ่านข้อมูลและแปลงชุดรูปแบบของรูที่เจาะไว้ให้เป็นข้อมูลดิจิตัล ระบบนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ต้นปียุค 1800 และมันคือจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเลยทีเดียว Punch Card ก็วิวัฒนาการเป็นเลข 0 เลข 1 เหมือนกับที่เรามีในตอนนี้ ในปี 1946 มีคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า ENIAC เกิดขึ้นมา และว่ากันว่ามันหนักถึง 30 ตัน มีท่อสุญญากาศ 18,000 ท่อสำหรับการ process ข้อมูล เมื่อเปิดเครื่องครั้งแรก ไฟฟ้าในเมืองฟิลาเดลเฟียก็ตกไปหลายที่ มันทำงานได้เพียงอย่างเดียว เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีระบบปฏิบัติการ ในปี 1951 ท่อสุญญากาศถูกเอาออกไป และแทนที่ด้วยทรานซิสเตอร์ และในขณะเดียวกัน โฆษณาคอมพิวเตอร์เชิงพาณิชย์เครื่องแรกก็ออกสู่สายตาชาวโลก และเริ่มดูทันสมัยขึ้น มีคอมพิวเตอร์กว่า100เครื่องที่มีโปรแกรมภาษา มีหน่วยความจำและมีระบบปฏิบัติการ มีหน่วยความจำทั้งแบบเทปและแบบดิสก์หรือแม้แต่ปรินเตอร์ อีก 10 ปีต่อมา วงจรแบบ integrate ก็เข้ามามีบทบาท คอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลงและทำงานได้ดีขึ้น สามารถรันโปรแกรมได้หลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกัน แทนที่จะทำได้แค่ทีละอย่าง และจากนั้นในยุค 80 เราก็ได้เห็น Microsoft และ Apple Apple สร้าง interface และเมาส์คอมพิวเตอร์ที่ดูเรียบหรู แต่ก็จนถึงยุค 90 กว่า Microsoft จะผลิตระบบปฏิบัติการ Windows ออกมาให้โลกได้รู้จัก และจากนั้นทั้งหมดก็เป็นประวัติศาสตร์ มันอาจฟังดูเก่าไปหน่อย แต่คุณก็เห็นภาพทั้งหมดแล้วนะ เฮ้ อย่าไปสะดุดที่ไหนอีกล่ะ